Now Talks เรากลับมาคุยกับเจ้าของร้านกาแฟ@chiangmai กันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารร้านแล้วก็บทเรียนที่ได้รับจากการล้มครั้งแรกถูกไหมฮะ
โอเคค่ะ
ทำกาแฟร้านแรกเห็นที่บอกว่าเปิด แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จและปิดนั้น กี่เดือนนะฮะ
ประมาณ 6 เดือน
ตอนนั้นเปิดได้ประมาณ 6เดือนครับ
6 เดือนทำไมคิดถอดใจแล้ว
โอ้โหคือจริงๆเนี่ยนะครับอย่างที่บอก <laughs> เราไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเลยนะครับเราเป็นสถาปนิกคนนี้เป็น interior designer และตอนนั้นเนี่ยเราเป็นอาจารย์อยู่สอนในมหาลัยนะครับก็เก็บตังค์ได้ก้อนหนึ่งด้วยความฝันนี่แหละนะครับก็เอาตังค์เก็บทั้งหมดอ่ะไม่เคยคิดว่าจะต้องมีเงินทุนหมุนเวียนไม่คิดว่าจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมครับ
ฮะ ใจมาอย่างเดียวเลย
ใจมาอย่างเดียวกับตังค์
ใจเกินร้อย
<laughs> กับตังค์จำนวนหนึ่งก็ไม่ได้เยอะมากนะครับหลักประมาณแค่6หลักเท่านั้นเองนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
พอเราเริ่มทำไป 3-4 เดือนเราก็เริ่มเห็นทิศทางแล้วและพอเริ่มไม่มีความสุขกับมันอ่ะพอใจมันไม่ได้ครับที่ผมบอกว่าจิตวิญญาณสำคัญเนี่ยพอใจมันไม่ได้ปุ๊บใจมันฝ่อปุ๊บเนี่ยมันคราวนี้มันมีแต่เรื่องลบๆเรื่องแย่ๆเข้ามานะครับลูกจ้างขโมยของมีปัญหาสารพัด
อืม อ่า อืม โอ้โห เริ่มเราเจอจากปัญหาคลาสสิกที่ชาวบ้านเขาเจอกัน
ค่ะ
ใช่คือมันเป็นปัญหาที่ทุกคนนะผมเชื่อว่าถ้าทำธุรกิจอ่ะมันต้องเจออยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราจะจัดการกับปัญหานั้นยังไงเท่านั้นเองนะ
ใช่ อืม อืม
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเรายังเด็กครับอายุยังไม่เยอะมากนะครับเราก็ไม่รู้จะจัดการไงในที่สุดก็
อืม
ปิดดีกว่านะเพราะว่าฝืนทำต่อไปเนี่ยครับก็มีแต่
อืม
รายจ่ายที่มันมากกว่ารายรับ
ครับแล้ว
นะครับ
หลังจากที่ปิดไปนี้โอ้ตอนนั้นก็น่าจะทำใจลำบากหรือเปล่าฮะพี่
ก็รู้สึกโล่งใจมากกว่านะคะเพราะว่าตังค์ที่มีอยู่มันเริ่มออกมาเรื่อย
ตอนที่ปิดร้าน อ๋อเหรอฮะ อ๋อคือปิดแบบปิดตัดปัญหาไปเลย
ๆปิดตัดปัญหาค่ะเพราะว่าเราไม่รู้จักวิธีการแก้ปัญหาก็เลยปิดตัดปัญหา
ครับ อืม
นะครับในระหว่าง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เชื่อว่าผมก็สั่งสมประสบการณ์โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นได้รับความรู้มากขึ้นนะครับได้มุมมองชีวิตที่มากขึ้น
ครับ อืม
ตรงจุดนี้เป็นจุดสำคัญครับผมเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้ในการทำธุรกิจอ่ะมันคือความรู้ที่เราต้องเรียนรู้กับผู้คนทำงานกับผู้คนเรียนรู้ที่จะ
ครับ
ตั้งเป้าหมายกับชีวิต
ครับ
ครับ
ทีนี้ มาถึงจุดที่เป็นจุดสำคัญนะครับทางพี่จูนคิดว่า จุดที่เป็นหัวใจของการจะเปิดร้านกาแฟเพราะเดี๋ยวนี้โอ้โหเด็กจบใหม่ คนที่เกษียณอายุหรืออย่างผมคนทำงานธรรมดาคิดอะไรไม่ออกครับแหมเปิดร้านกาแฟมันควรจะต้องมีจุดเริ่มยังไงหัวใจสำคัญของการเปิดร้านกาแฟคืออะไร
จริงๆหัวใจสำคัญของการเปิดร้านกาแฟนะคะ พี่โชคดีที่พี่ได้คู่ชีวิตที่ดี ค่ะอันนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นเหมือน มันคือพี่กับพี่โอเป็นองค์ประกอบหนึ่งพี่อาจจะเป็นส่วนคอ พี่โออาจจะเป็นส่วนหัว
ฮะ
แต่ถ้าไม่มีส่วนคอหัวก็หันซ้ายขวาไม่ได้
ฮะ
<laughs> ใช่นะคะก็พี่โอเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในที่จริงเป็น
ครับ
เบื้องหลังของร้านกาแฟ@chiangmai เลยก็ว่าได้นะคะว่ากาแฟ@chiangmai เนี่ยเติบโตมาได้ยังไงมาจากทัศนคติของคนนี้เลยจริงๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วจุดที่ผ่านมาปัญหาที่เจอ จากการที่เป็นแฟนกัน